สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับ มื้อนี้แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย เอ้า มาอยู่ครัวน้องสาวคือเก่า มากับน้องสาวครับพี่น้อง เฮากำลังตักปลาแดก ทักทายพี่ทักน้องก่อน <laughs> พี่ ปลาแดก ปลาแดกต่อน ปลาแดกต่อน เบิ่ง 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 โอ้ มีโตงาม ปลาขาวพี่น้อง ปลาแดกปลาขาว โอ้ย พุ้นน่ะ โตปลา เอ้า เฮ็ดแจ่วพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดแจ่ว พี่
พอละ จะหน่อย
แจ่วพริก แจ่วพริกดิบคั่วครับพี่น้อง นั่น แจ่วพริกดิบคั่วใส่กับอันหัวกระเทียมกับหอมแดง เดี๋ยวน้องสาวจัดการให้ ใส่กับปลาแดกต่อนพี่น้อง เอาไปจ้ำนำ เอาไปจ้ำนำ น้องสาวเพิ่นลงมือเฮ็ดให้ครับ มื้อนี้แกงเห็ดก่อ เห็ดก่อภูครับ เห็ดก่อภูใส่กับหน่อไม้ส้มครับ โอ้ ตำเครื่องใส่เนาะ
แม่น
ตำเครื่อง ตำพริก ตำพริก
ตำพริก แล้วก็ใส่
ใส่หยังอีก ใส่หน่อไม้ส้ม แกงใส่หน่อไม้ส้มกับใบติ้วเนาะ ใส่ใบติ้วเพิ่มความเปรี้ยวให้มัน
ยังสิใส่อยู่บ่ใบติ้ว
ใส่อยู่บ่
ใส่แต่หน่อไม้ส้มก็พอแล้ว
บ่ <laughs> เห็นเก็บใบติ้วมาอยู่ ใส่ก็ได้ สิเป็นหยัง แล้วก็ใส่ปลาแดกบ่ หรือน้ำปลา หรือเกลือ
บ่ ใส่เกลือ
ใส่เกลือ
ใส่หน่อไม้ส้มเด้
ให้พี่น้องเบิ่งซะนี่ บางท่านเพิ่นว่าเห็นดอกสีออกสีชมพู สีแดงๆ เพิ่นว่าเห็ดอิหยังเกาะ เห็ดน้ำหมากเนาะ
อันนี้เห็ดก่อค่ะ
เห็ดก่อ เห็ดก่อภูครับ เห็ดก่อภู มันก็เลยดอกใหญ่ครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวไปแซ่บๆ โต้ลมหนาวนำบ่าวท้าว ลมหนาวครับพี่น้อง มื้อนี้แดดมาแล้ว พี่น้องสาวเพิ่นสิเฮ็ดให้ เพิ่นว่าเอาแบบเป็นตอนเลย โอ้ย ปลาขาว ใส่กับไอ้พริก เทิงพริก พริกแดงกับพริกเขียวใส่นำกันเนาะ คั่วนะครับ คั่วแล้วก็มาตำ ปรุงบ่ยาก ใส่ชูรสแล้วก็ปลาแดกนำ ผักกาดเอาไปแกล้ม ใส่ผักอีตู่นำแม่นบ่ แกงเห็ด
ใส่ผักอีตู่
ใส่ผักอีตู่นำพี่น้อง โอ้ ฟังเสียงหม้อฟดคือมันแต่ อื้อ นี่ มื้อนี้หม้อฟดครับพี่น้อง <laughs> คู่มื้อว่าแกงว่าอ่อมว่าซั่น หม้อบ่ฟด พู้นน่ะ พี่น้องเบิ่งไกลๆ มันก่อน ฮ้อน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  ฟังเสียง ฟังเสียง ใส่เครื่อง ใส่อันนั้นแล้วบ่ ใส่เกลือแล้วบ่
ซิมรสชาติดู
โอ้ คาวเดียวบ่เดี๋ยวนี้ บ่โดนพี่น้อง โอ้ เบิ่งน้ำมันก็สิออกสีอันชมพูชมพูอ่องตองจักหน่อยครับ เป่าฮ้อนได้นี่ เกลือลงจักหน่อย บ่พอดีก็เอาเกลือใส่ครับพี่น้อง บ่ได้มีอิหยังยาก
เอาบ่ซ้ำนี่
เออ พอ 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 รสชาติหวานของเห็ดมันสิออกหวานๆครับ เห็ดก่อนี่
แล้วก็ใส่หอม ความหอม
แม่นบ่ หน่อไม้ส้มบ่ได้ใส่หลายเนาะ ใส่หน่อไม้ส้มเลยเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ใส่หลาย เอามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดแจ่วครับพี่น้อง บัดทีนี้ เอาพริกกับอันหอมแดงนะครับ กับกระเทียมมาคั่ว คั่วส่ำหนึ่งครับ เพื่อความหอม โอ้ คือหลายแท้ คือหลายแท้
หลายบ่
หลายแล้ว คันสิเฮ็ดแบบกินอันกับแคบหมู คือภาคเหนือเขาเฮ็ด บ่ได้เด้พี่น้อง ตัวนี้เผ็ด <laughs> อันนั้นเขาใส่พริกหยัง พริกหยวกบ่
ใส่พริกหยวก
พริกหยวก อันนี้พริกเผ็ดๆคักๆล่ะครับนี่ <laughs> พริกเผ็ดคักๆ นั่นน่
ะ กำลังได้ที่
กำลังได้ที่ เอาให้มันมีจุดดำๆจักหน่อยครับพี่น้อง โอ้ เข้าดังว่ะ พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ กำลังฟดพร้อม พอบ่
พอ
เออ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอ้า ไปจั่งใด๋บัดทีนี้ ตำ
ตำ
เทลงครกเลย มันจึงตำง่ายครับพี่น้อง ประมาณนี้ ใส่เข้าไปเลย โอ้ น้ำมูกไหลแล้วบัดทีนี้ โอ้ย กลิ่นแฮงเนาะพริกนี่เนาะ
อากาศเปลี่ยนแปลง
แม่นบ่ นี่ก็ตำให้เข้ากันพี่น้อง แล้วก็ใส่ชูรสใส่ปลาแดกลงไปเท่านั้นเด้ ตำตอนฮ้อนๆมันจั่งตำง่ายครับ ควนห้วยๆขึ้นมาเลย พี่น้องที่อยากเอาไปเฮ็ดแจ่วแบบนี้เด้อครับเด้อ บ่าวท้าวว่าแซ่บเด้ กินกับลวกผัก กินกับนึ่งปลาจั่งซี้ พี่น้องที่อยากเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ตามวิธีนะครับ ใส่ชูรสเพื่อให้มันเป็นหยัง
ให้มันตำง่าย
ให้มันตำง่าย มันบ่แล่น
มันสิแล่นหนี
โอ้ ชูรสก็คือใส่หน่อยดีแท้ <laughs> ถ้าจะให้สะดวกอีหลีก็คือใส่อิหยังเกาะ เครื่องปั่นเนาะ
แม่น
เครื่องปั่น โอ้ อิหยังคือปังปังปังดีแท้ ถ้วย
ถ้วยกับจาน
เอามา มา หยับมาพี้ ธรรมชาติครับพี่น้อง ถ้วยกับจาน <laughs> ตำอยู่แคร่ มีถาดถ้วยกับถาดจานอยู่ทางพุ้น อยู่ทางพุ้น <coughs> อันนี้แถวบ้านบ่าวท้าวยังมีอยู่เด้อครับเด้อ น้ำปลาครับ น้ำปลาฝาเหลือง <laughs> บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อครับ <laughs> คนรุ่นเก่าสิฮู้ดีนะครับว่าตราหยังนะครับ เอามาแลก เลาะหาแลกเด้อพี่น้องนี่ ขวดละจักบาท 10 บาท 12 บาท เอาเบิ่งใกล้ๆดูพี่น้อง โอ้ ตาแซ่บคัก
น่าจะอันนั้น
พอละมั้ง เอาปลาแดกลง เอาปลาแดกเป็นโตลงไปเลย เฮ้ย
เค็มจะ
ยั่วใส่กันอีกพี่น้องเอ้ย
ใส่กันก่อน
แม่น คันมันบ่เข้มข้นก็เอาน้ำปลาแดกลง โอ้ บ่าวท้าว
ขอเติม
เติมบ่ เติมจักหน่อย เอา พอ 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 ใส่หลายๆ เติมเอาพี่น้อง บ่มีสูตรตายโต นี่ ใส่ปลาแดกน้อยจากไหพร้อม นี่ละ ให้มันมีน้ำจ้ำจักหน่อย อุ้ย พี่น้องเอ้ย
แต่ต่อนก็เค็มแล้วบ่จัก
เค็มแล้ว นี่ละ มันจั่งคักพี่น้อง เอ้า ไป เรียบร้อยพี่น้อง ไปแซ่บๆ นำบ่าวท้าวบัดทีนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มาพี่น้องมา เรียบร้อยแล้วครับ แกงเห็ดก่อ เห็ดก่อภู เบิ่ง เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เด้พี่น้อง อุ้มปุ่มอิ่มปิ่มอยู่ โอ้ ลมพัดเย็นดีขนาดมื้อนี้ มา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ ผักบ่มีหลายครับ มีลวกผักกาด มีลวกผักกาด โอ้ย ลม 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 มีลวกผักกาด อันผักกาดใหญ่นะครับ ยายเพิ่นปลูกไว้กำลังพอดีกับบักเขือ พี่น้อง ตัวพี่มันคัก ตำแจ่ว ตำแจ่วไอ้พริกดิบ ใส่กับต่อนปลาแดก มา มา บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง กินโตลม ลมหนาวกำลังมา ใส่กับข้าว โอ้ย ข้าวก็ยังอุ่นๆ ฮ้อนๆ อยู่ <laughs> นึ่งใหม่ๆ มาพี่น้องมา ซดแซ่บๆ นำบ่าวท้าว แกงใส่หน่อไม้ส้ม อู้ ดอกเห็ดก็ได้ ยังฮ้อน ยังอุ่น บ่ฮ้อน เพราะมันคักอยู่เพื่อ นัวดีขนาด ซื้อตัวนี้บ่ได้ครับ นัว ผักขุยเอาก่อน เห็ดก่อมันออกหวานๆ ลมพัดเป็นยี่หยีตาจังเลยพี่น้องเอ้ย ยามเนาะ น้องสาวจัดให้ครับมื้อนี้ ครับ เบิ่งบ่าวท้าวฉีกก่อน ฉีกเบิ่งก่อนพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ฉีกต่อนปลาแดกครับมื้อนี้ เอาเบิ่ง โอ้ โอ้ย คือแข็งคักแท้ อุ้ย ปลาร้าติ <laughs> ฉีกได้บ่ ยังว่า <laughs> โอ้ นัว กรุบๆ หวานๆ ลมก็จะมันแฮง ข้าวแห้งเบิดล่ะ <laughs> ปลาแดกกำลังพอดีกิน แข็งดีครับ <coughs> เบิ่ง ยุบบักพริกหน่อยใส่ก่อน ตำบ่ทันแหลก <laughs> กินแต่แกง บ่แม่น กินแต่แกงเห็ดก่อวะ กินแต่ปลาแดกกับอันแจ่วก็แซ่บแล้ว โอ้ ก็สิว่าเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะครับ เลยนิ้วชี้บ่าวท้าวมันเป็นจังซี่ ก่อมัน เอ้า ใส่นิ้วได้ละสิ <laughs> โอ้ยเนาะ กินกับข้าวฮ้อนๆ แซ่บ ลมดีครับพี่น้องมื้อนี้ ลมๆ แนวนี้ ช่วงนี้ลอยกระทง ระมัดระวังแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฟืนไฟ <laughs> มันแฮงลม ฝนมาเป็นหัวเป็นหัวเลย แกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บพี่น้อง แต่ว่ากินกับแจ่วนี่ มันสิออกฮ้อนคอวาบๆ จักหน่อย ผมเปิดแวบๆ เลย <laughs> ช่วงนี้บางหม่องข้าวก็เขียว บางหม่องข้าวก็แก่เหลืองกันเบิดแล้วนะครับ เบิ่งๆ เอาอีกจักหน่อยก่อน <laughs> โอ้ แน่นขนาดนี้เนาะ นัว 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 <laughs> นัวคักเลย ไปเก็บเบิ่งเด้อเนาะพี่น้องเนาะ คือสิม่วน ม่วน มีฮอดเห็ดไข่ด้วย เห็ดไข่ เห็ดไข่น้อย <laughs> ใส่ผักอีตู่ครับ ผักอีตู่ ผักติ้ว กำลังพอดี บรรยากาศกำลังดีพี่น้องเอ้ย อยู่ทางบ้านบ่าวท้าว หลายท่านเพิ่นถามเด้ว่าบ่าวท้าวเป็นคนทางใด อำเภอเขมราฐเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ตำบลคำป้อม <laughs> ลืม <laughs> เพราะว่าเพิ่นถาม เดี๋ยวมื้อหน้า อีกจักมื้อบ่จักคือกัน บ่าวท้าวสิจัดกุ้งมังกรอีกพี่น้อง นกเต่าลงกินปลา ปลาแดกน้องสาวก็นัวดีคัก <laughs> เบิ่ง ยุบหน่อไม้ส้มใส่ จริงๆ ถ้าเห็ดน้อย เห็ดน้อยแกงใส่หลาย ถ้าเห็ดหลายก็แกงใส่น้อยพี่น้อง นะ โอ้ ลม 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 <laughs> ลวกผักใหม่ๆ ใส่กับแจ่วนี่ก็คักอีหลีเนาะ แซ่บ แซ่บจวด <laughs> ยังลาบปลาเด้อพี่น้องเด้อ ลาบปลาตองครับ แฟนคลับเพิ่นขอมา เดี๋ยวบ่าวท้าวสิจัดให้ชมอยู่นะครับเด้อ ก็อีหยังก็ ตำหมากจันทน์ว่าซั่น บ้านบ่าวท้าวมีบ่น้อ หรืออาจสิเอิ้นคนละชื่อ บ่แน่ใจครับ โอ้ ลมดีครับ อากาศเป็นลมๆ หนาวๆ สิเหงาๆ ตาก็สิมืนบ่ขึ้นเด้พี่น้อง <laughs> สงสัยอยากนอนเว็นแล้ว แซ่บจวดคือเก่า เอาอีกก่อน จักคำ พู้นน่ะ โอ้ เบิ่งพี่น้อง ดอกเห็ดนี่นะ เป็นตาออนซอน สิครึ้มๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าแดดเที่ยงเลย <laughs> มันสิออกครึ้มๆ จักหน่อยนะครับ ถ้าตะเว็นค่อยเนี่ยมันสิแบบใสกว่านี้ เอา คำสุดท้าย แซ่บจวด <laughs> แซ่บจวดไปว่า หวานๆ ซดน้ำรองคอก่อน ทางใดเนี่ย ทางนี้ ทางนี้ แกงเห็ดบ่เบิดครับพี่น้อง เบิดแม่นลวกผัก เน้นใส่กับแจ่วบะ เข้าท่านะครับ แซ่บๆ เบิดปลาแดกไปตัวหนึ่งนะครับ นัวๆ เอา ฝากพี่ตอนน้องนะครับ มื้อนี้บรรยากาศลม หัวลมออกแฮงนะครับ ลมพัดแฮงหลังจากพายุผ่านไปหลายลูก เห็นว่าสิมาอีกอยู่พี่น้อง <laughs> ข้าวนี่ปูคักกว่าปูสาดพี่น้องเอ้ย ปูแบบเทิงฮวงจุ่มน้ำ เทิงมีน้ำเนี่ยเป่งกะบ่ทันบกนะครับ เอากะหลายหม่องหลายบ่อนนะครับ ช่วงนี้นะ มื้อวานกับมื้อนี้นะครับ ก็มีเทศกาลลอยกระทงบางหม่องนะครับ บางหม่องก็ระมัดระวังเรื่องฟืนไฟเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าลมมาแล้วนะครับ ระมัดระวัง เดี๋ยวสิไปถืกบ้านถืกเฮือนเพิ่น ไปถืก เขาเอิ้นว่า ถืกข้าวถืกไฮ่ถืกนาเพิ่น <laughs> มันสิลุกสิลามนะครับ แล้วก็พี่น้องหลายๆ คนนะครับ ที่ไปอยู่ต่างประเทศนะครับ ที่คอมเมนต์บ่าวท้าวมา กะบ่าวท้าวก็ตอบเกือบทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ภาษาอังกฤษ โอ้ ผมยอมเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวท้าวบ่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ แต่ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ นะครับ Thank you อุ้ย <laughs> ขอบคุณนะครับ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับ กับอยู่ในประเทศไทยนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนนั่นแหละ ที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ ให้กำลังแรงใจบ่าวท้าวเรื่อยมานะครับ เอา คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ